สวัสดีเพื่อนๆเกม Seal Online นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Seal นะฮะ ก็นั่นแหละเกม Seal ก็ตอนนี้เลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่เริ่มเล่นนะครับ เราจะไปคุยที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะฮะ เราเกิดอีลิมนะฮะ ตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ย มันไม่เห็นคนมันเยอะ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟใหม่ ถ้าใครจะเล่นก็มาได้นะครับ เซิร์ฟอะไรอ่ะ บาโฟวะใช่ไหมอัฟโฟหรือบาโฟนี่แหละ จำไม่ได้ น่าจะอัฟโฟแหละ อ่า กดคุยนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะฮะ รู้สึกเขาจะให้ตีหุ่นฟางก่อนมั้ง หรือเราต้องทำอะไรก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เลเวลสองแล้ว อ่า เราต้องไปเก็บของก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปตี หุ่นฟางนะ อันนี้ต้องเดินแบบคลิกเท่านั้นนะครับ เป็นเกม พี ซี หนึ่งเกมนะฮะ ใช่ไหม เราต้องตีหนึ่งกี่ตัวเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมเพิ่งลองเล่นเหมือนกัน อ่า มีน้องๆเขาแนะนำมาว่าสนุกดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมยุคเก่านะฮะ จริงๆผมเล่นแล้วล่ะ แต่เป็นอีก patch หนึ่งนะฮะ อันนี้เราก็ตีมันได้กี่ตัวแล้วล่ะ สามสี่ตัวนะ อ่า ส่งเฟซแล้วนะครับ แล้วก็กดเห็นไหมฮะ เขาจะแนะนำนู่นนี่นั่น ถ้าเพื่อนๆสนใจจะอ่านก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร skill ปรับใหม่นะครับ ถ้าเป็น patch แรกๆนี่รู้สึกต้องกดมาเรียนเองนะ แต่ถ้าอันนี้เลือกสามารถเลือกอาชีพได้เลย แล้วกดอัพ skill ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมคุยให้เลเวลสิบแปดก่อนแล้วกันนะตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า ควรอัพอะไรต่อ อาชีพที่ผมเล่นนะครับ เป็น mage นะฮะ mage สายไฟแล้วกัน mage สายไฟนะ <laughs> นั่นแหละสายไฟ เออ เป็น skill ไม้ขีดนะครับ เลเวลสิบสี่แล้วฮะ เห็นช่วงนี้คนกำลังฮิตนะครับ เพราะเพิ่งเปิดให้บริการ วันที่ยี่สิบแปดนี่เองนะครับ ยี่สิบแปดมีนาคม วันที่ผมเล่นวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เราจะไปไหนเนี่ย รู้สึกเราต้องไป ไลฟ์ก่อนนะฮะ ใช่ไหมอ่ะ เราผมจะไปไลฟ์นะครับ ผมจะไปไลฟ์เท่าที่จำได้ อ้าว เลเวลสิบหกนะฮะ จริงๆ อืม เอาไงดี เดี๋ยวผมจะไปยิงหมีนะฮะ ยิงหมีก่อนเลย ที่แรกคิดว่าเลเวลสิบแปดเลยนะฮะ อ่า แต่เราเวลสิบหกก็ได้นะครับ แล้วเราจะได้อาวุธมา ซึ่งเทียบเท่ากับอาวุธระดับ นั่นแหละ ยี่สิบเก้า สามสิบเลยนะครับ กด Q เพื่อให้ ไอ้อะไรอะ ปุ่มอันนี้ออกมานะฮะ เราก็จะใส่ไปนะครับ ในที่นี้เป็นเลือดนะ ขวดเลือดใช้ขวดเล็กก่อน ชุดเรากดคลิกหนึ่งทีนะครับ เพื่อการเปลี่ยนเพื่อเป็นการใส่ นะฮะ ส่วนอาชีพนี้ผมจะอัพเป็นอินล้วนนะฮะ อินล้วนเลย อ่า mage mage ไฟนะครับ mage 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 ไฟ เอ้ย อินลวนไม่ได้ดิรู้สึกว่า patch นี้มันต้องใส่ ใส่กระทาตาม ตามเลเวลแล้วมันต้องอัพอันนี้ด้วยนะครับ วิสวิสอ่ะแต่ผมใส่ชุดก่อนแล้วกันนะครับ เป็นกระต่าย bunny girl นะไม่ใช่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  อ่าเป็นกระต่ายนะครับ สายโหดเลย บางคนถือปังตอนะฮะ อ่าผมจะไปยิงแกะก่อนนะครับ ให้เลเวลขึ้น กด K นะครับ เพื่อเลือกเมนู skill ขึ้นมานะ ผมจะเล่นเป็นสายไฟนะนี่ รู้สึกอันนี้จะเลเวลสิบแปดใช่ไหมอันนี้อัพไปห้านะครับ fireball โอเค เราเอาไปใช้ก่อนนะครับ กดออกไปเลย ไหนว่า skill skill อาชีพนะฮะ กดเลือกมาเราจะวางตรงไหนก็ได้นะฮะ อยู่ที่ความสะดวกของเราเลยนะครับ อันนี้ เสียงเกมดังไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค เลเวลสิบแปดแล้วนะครับ ตอนนี้ไวไหมฮะ ยิ่งกว่าเซิร์ฟเถื่อนล้อเล่น <laughs> อ่าเลเวลสิบแปดแล้วเราก็สามารถอัพ skill กด space bar ในการเก็บของนะครับ ถ้าใครไม่ อยากอ่าน trick หรือข้ามไปเลยก็ได้นะ อันนี้อัพสิบเลยนะครับ skill นี้ เพื่อความโหดแล้วในการเก็บเวลได้ไวขึ้นนะฮะ ผมจะเอาไว้ในช่องสองแล้วกัน ช่องสองนะไม่ใช่ช่องสาม เกี่ยวกันไหมเนี่ย อ่า นี่นะฮะ แกะเลเวลยี่สิบห้า เราจะมาบวกกันเลย อียิงไม่ขีดไปนะครับ เจ็ดร้อยสิบห้า อีสองทีด้องนะครับ แม็กตามเลือด ของนี่จะเก็บก็ไม่หรือไม่เก็บก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก ชุด หรืออุปกรณ์จะแพงนะฮะ มันจะแพงมาก แล้ว เอ็ม ราคาแพงมากนะ ถ้า <laughs> ใครสนใจจะเล่นขายก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปกลางให้ เดี๋ยวผมก็จะทำกลางเหมือนกัน รู้สึกไฟจะทะละ ชนะต้นไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้ศึกษามันสักเท่าไหร่นะครับ แต่อยากมาเล่นนะฮะ บรรยากาศเก่าๆ ปับ นี่หกร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ ยิงอีกทีเข้าไปไม่ตาย เควียงไม่ไม่ขีดอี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 อ้าวได้นะครับ กางเกง เรามาดูกางเกงดีกว่านะครับ กด I ให้มันขึ้นมา ให้เมนู item มันขึ้นมา เห็นไหมฮะ ราคา หกพัน กว่า ถ้าเก็บพวกอันนี้เห็นไหมฮะ เอ่อ ได้ใช่ไหม เป็นขนแกะ ขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปกติ ซึ่งมันจะถูกมากๆนะ อ่า เก็บได้ของบางส่วนนะ ผมแนะนำให้เป็นเก็บของบางส่วนดีกว่า เพราะว่า ยังไงอ่ะ มันจะได้ไม่รกช่องนะครับ โอเค เราก็ยังเลเวลสิบแปดอยู่นะ ตีไปกี่ตัวเอง แต่ก็หลอด อี พี ขึ้นตามจำนวน damage ที่ทำได้ Magic Powder รู้สึกเหมือนของพวกนี้มันสามารถเอาไป craft ของได้แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องเก็บไหม มันต้องเก็บบางอันนะ เก็บเก็บไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปไว้ในคลัง โอเค เราก็ยิงไปก่อน เก็บเวลไปก่อนเลย นี่แหละ วิธีเก็บเวลก็ไม่มีอะไรมากนะ พอ อ่า พ้นช่วง ยี่สิบ กว่าๆ เราก็จะไปเก็บที่หมีนะ หมีอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะ ให้เดินวนรอบแมปดูว่ามันจะเหลือเลเวลเท่าไหร่นะ รู้สึก เอ่อ ถ้าเวลยี่สิบกว่าๆ จริงๆ ลงไดดันเลยก็ได้นะฮะ ดันเนี้ย เนี่ย ดันเนี้ย อืม dungeon monster น่าจะประมาณ สามสิบ โอเค อี พี พี มันมากนะครับ ขอบอกเลยเกมนี้ เก็บปะ เก็บปะ สิบเก้าแล้วนะฮะ ยิง เจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ สำหรับใส่ตัวผี ชื่ออะไรเนี่ย วินดี้นะ วินดี้ อ่า กด ไม่เห็นมีบอกว่ะ มันให้กดอะไร กดคลิกก็ได้ อัพไปก่อนนะฮะ อันนี้ผมจะอัพไว้สัก เอ่อ เดี๋ยวจะอัพสักยี่สิบเก้านะ รู้สึกคาถาเลเวลยี่สามหกมั้ง สามหกหรือสามแปดเนี่ยนะ มันต้องอัพยี่สิบเก้า ยี่สิบหก ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ เดี๋ยวลองต้องไปดูอีกทีนึง เพราะผมไม่ชอบจำอะไรอยู่แล้ว มันรกหัว พอถึงเวลาจริงค่อยว่ากันดีกว่า <laughs> อย่างนี้แหละครับ ธรรมดา ยิงเข้ามา ยิงเข้ามา ตายดิ ดับดิ้นนะฮะ ถ้ารีบก็ไม่ต้องเก็บ ถ้าไม่รีบก็เก็บไปก็ได้นะ <laughs> เป็นไงครับ จากเจ็ดร้อยยิงเป็นแปดร้อยแล้วนะครับ ขนาดเลเวลสิบเก้าเอง อย่างว่าได้ของดีนะฮะ ถ้าใครไม่กด quest ในช่วงแรกๆนะ ก็อย่าไปแล้วกัน ซิล นี่แหละซิล ก็ได้ กระต่ายขาโหดนะ ขี่ไม้กวาด ไม่ใช่ไม้กวาดดิ หนังกระติก คาถาอย่างนั้นหนังกระติก รู้จักไหมฮะ หนังกระติก ถ้าคนยุคเก่าต้องรู้อยู่แล้วครับ โอเค ยิง ยิง เฮ้ย ของไม่ตกเลยนะ จะเราได้อะไร ได้โบมานะครับ หนึ่งอัน กับกางเกงใช่ไหม ตะกี้นี้ อันนี้อะไรเนี่ย องค์ประกอบ โอ ทู ออกซิเจน ใช่ไหม เหมือนจะเอาไว้แลกของนะ ถ้าจำไม่ผิด กดเพิ่มมาก่อนนะครับ ยี่สิบแล้ว ไวจริงๆ ผ่านไปแป๊บเดียวเองนะครับ จริงๆผมน่าจะไลฟ์สดนะ <laughs> จะได้พูดคุยกันไปด้วยแล้วเก็บเวล เก็บเวลไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันดีกว่านะฮะ ในเรื่องไลฟ์สด เพราะผมกดโปเกมอนด้วย สองจอเล่นสลับไปสลับมานะ มันจะงงนิดนึง อันนี้ก็เอาเป็นคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเกมซิล อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมนัดวันเวลาอีกทีแล้วกันนะฮะ ถ้าจะไลฟ์สด โอเค เราก็เก็บเวลกันไปเพลินๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้ก็เวลยี่สิบเท่าเดิมนะฮะ เพิ่งขึ้นมา อ่า ไหนว่า เดี๋ยวขอลองอัพไปสัก ยี่สิบห้านะ รู้สึกว่าจะได้ค่าพระ ค่า เอ พี อย่างเยอะเลยนะฮะ ใช่ไหม กดไปแล้วนี่ว่า <laughs> เราเรียกคืนไม่ได้ นึกว่ามันต้องกดตกลงก่อน ลืมลืม นี่ กระต่ายทีเดียวด้องฮะ ด้องไปเลย วินดี้ว่าไง โดนแปดร้อยไป อีสองที Magic Powder ก็ ฟาร์มต่อไป นะครับ พอผมวนตรงนี้เสร็จนะฮะ แล้วผมก็จะไปวนไปเข้าดัน น่าจะต้องเก็บเลเวลที่ดันนะฮะ น่าจะได้เรื่อง อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ยิงป่ะ ยิงป่ะ
ปุ๊บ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  ว่าไงว่าไงว่าขี่ไม้กวาดเอ้ยขี่ไม้กวาดเลยนะฮะ <laughs> ขี่หนังกระติกแล้วกันเหมือนกันนะครับรู้สึกเขาจะเล่นธาตุไฟเหมือนกันนะแต่เขาใส่เป็นมือใช่ไหม เกมนี้ยิ่งบวกเยอะยิ่งมีแสงนะฮะแสงออร่าวิ่งวิ่งเลย นะครับ เฮ้ยอย่าแย่งมอนหมดดิเห็นไหมเขายิงเบากว่าเราอีก <laughs> บู๊ไปนี่มันต้องยิงอย่างนี้เมทของแท้มันต้องยิงอย่างนี้ ยิงทีเกือบหายเกือบหายนะขนาดของธรรมดาที่ได้จากช่วงแรกๆเองนะครับ ยิง ยิง ปั๊บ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  นานยังเนี่ยโอเคสิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตอนช่วงเข้าทันเลยแล้วกันนะครับ จะได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆด้วยนะฮะ โอเค
เอาเลยครับ เราก็มาถึงหน้าดันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เลเวล ยี่สิบสอง เราจะไปลุย dungeon กันต่อนะฮะ ว่ามอนจะโหดแค่ไหน อ้าว เดินผิดทางเลยมาถึง นี่มอนเวล สามสิบ นะครับ มอนธาตุดิน เรายิงก่อนนะฮะ หกร้อย ไอ้ยิงยิง ฮ่า channel สาม ย่อยนะครับ รู้สึกจะเป็น channel พี พี ถ้าใครแจม กวนโอ้ยใส่นะ เราก็ ไป channel นั้นแล้วยัดหน้าได้เลยนะฮะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคิดว่าโหดพอแล้วกัน เออเชิญปาร์ตี้เท่ากัน เราไม่ตี้ครับ เรายิง เรารู้ว่านายจะชุดของเรา มีปัญหาป่ะ จะบวกก็ได้ <laughs> ก็ว่าไปนะฮะ โอเค เราอยู่ส่วนของเราดีกว่านะครับ ค่อยๆเวลไปเรื่อยๆ เฉยๆไปดีกว่า <laughs> ยิง skill ต่อไปจะใส่ได้ตอนเลเวล สี่สิบเอ็ด นะฮะ จะใช้ได้ตอนเลเวล สี่สิบเอ็ด อันนี้ มันรี รีเจเนรี ผมว่าอัพแค่หนึ่งก็พอ ถ้าไม่มีทางผ่านอะไรนะฮะ เราก็อัพแค่หนึ่งก็พอ ส่วนไม้ขีดเราอัพ ห้านะครับ fireball แล้วก็ เอ่อ mega fireball นะฮะ ก็จะอัพเป็นสิบนะครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ ความแรงก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ตามเลเวลเลย นะฮะ เลเวลเด้งไวเลย เมื่อเรามาเก็บในเมืองนะฮะ อันนี้เขาเรียกเก็บข้ามเวลนะครับ โห แล้วคนเยอะ มอนนี่น้อยจริงๆนะครับ เสกมอนมาอีกไม่ได้ฮะ <laughs> หรือเราอยู่ channel หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ อยู่ channel หนึ่งอะถูกแล้ว ผมกดมา channel หนึ่งแหละ ยิง ยิง อ้าว อ้าว หาเรื่องเนี่ย อย่างเงี้ย มีพระแล้วไง มีพระแล้วไง อ๋อ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ โอเค มันมี quest เยอะมากนะครับ เกมนี้ แล้วก็มีการทำของ หลายๆอย่างนะฮะ เห็นไหม ผมได้มาเป็นอะไรอ่ะ กางเกง มีดนะครับ มีดสั้น เลเวลยี่สิบแปด แล้วก็ มีด knight เลเวลสามสิบห้านะฮะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ก็เอาไปขายร้านแม่งเลยได้ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปส่งไปส่องหรอก เพราะคนไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อาวุธที่ให้มาตอนแรกผมว่าแม่งโคตรดีเลย เก็บได้ยันห้าสิบหกสิบอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอีกทีก็คือตอนเลเวลสามสิบกว่านะฮะ อันนั้นน่าจะใช้ได้ เรื่องเลย ซื้อร้านได้นะ ซื้อร้านร้านค้านี่รู้สึกจะเป็น อ่า ที่เมืองอีลิมแหละ หาง่ายสุดนะฮะ เพราะมันเป็นเป็นรูปเลย รูปตามบ้านนะครับ โอเค อาชีพนี้เขาเป็นคาวนะฮะ ปามีด เห็นอะไรดีไม่ดีนี่เคลี้ยงใส่ เคลี้ยงใส่อย่างเดียวนะครับ ขยงขยะนี่เคลี้ยงเอา เคลี้ยงเอาเลย อ่า อันนี้เป็น warrior นะครับ ยี่สิบสามแล้วนะ ผมยี่สิบสามแล้ว ยี่สิบสามแล้วนะ ยิงสามสิบอ่ะ กือวะล่ะ กือวะล่ะ อ่า status นะครับ ก็ได้มาแล้ว เราจะอัพแค่ยี่สิบหกก่อนนะครับ เห็นไหมเด้งเยอะนะ เอ พี แล้วที่เหลือเราลงอินไปเลย ได้เรื่องไม่ได้เรื่องยังไงก็ว่ากันนะ <laughs> อัพตามผมก็ได้นะ หรือไม่อัพก็ได้ไม่ได้ว่านะ เป็นไงยิงดอกเก้าร้อยนะฮะ ใส่อาวุธอากาศยิงดอกเก้าร้อยอ่ะ ซิลเวอร์ ซิลเวอร์มันคืออะไร ชื่อผมมะเนี่ย เอ้ย นี่ไง ลืมเลย ชวนเล่นตั้งนานนะครับ นี่เลยกด I นะครับ กดเรียก Cash Shop จริงๆกดตัว B ก็ได้นะฮะ เอาหมวกมา อ่า ก็ อ่า ค้าง เพราะกด C อย่าไปกด C นะครับ ผมเชยชินกับเกมอื่นมา นี่นะฮะ กดคลิกเลยก็ได้ status มันจะอยู่ตรงไหนวะ รู้สึกจะอยู่ นี่ไง ชุดแฟชั่นนะฮะ อันนี้มีเวลาจำกัดนะครับ จะใช้ได้อยู่ประมาณ หก วันนะ ห้าหก วัน จะเพิ่ม damage นะครับ สิบ แล้วก็ Magic Power สิบ นะครับ จากที่แรก เก้าร้อย นะ เก้าร้อย หน่อยๆ มาดูกันว่าตอนนี้เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ แค่สิบ เพิ่มมาสิบ มันยังมีผลขนาดนี้อ่ะ คิดดูนะว่าที่เขาใส่ของกันระดับสูงนี่จะเพิ่มกันขนาดไหนนะครับ ก็แรงเอาเรื่องนะฮะ ชุดแฟชั่นมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีนะฮะ แต่แพทนี้น่าจะมีแหละ เพราะผมเห็นช่องแฟชั่น ก็หมวกที่เราใส่เนี่ยมันเป็นแฟชั่นนะฮะ โอเค ก็เลเวลยี่สิบสี่แล้วนะครับ อัพ แล้วทุกหนึ่งเวลเราจะได้แต้ม point มาสามนะฮะ แต้ม point อัพ status สาม อ่า มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ อุ้ย เขามีปีกแล้วอ่ะ บวกสามมาเนี่ย วีบับวีบับเลย ยิง อย่า อย่ากือ อย่ากือ แมงมุมเหล็กนะครับ อันนี้ โอเค โห ลืมเลย ลืมโปเกมอนเลย ตอนนี้อยู่ที่ อยู่ ตอนนี้เวลาอยู่ที่สามทุ่มครึ่งนะครับ สามทุ่มยี่สิบเก้าแหละ บอกตรงๆว่าผมลืมกดไปโปเกมอน <laughs> มาเล่นซิลนี่แหละครับ อ้าว เวล เวลสามเจ็ด เขาตีไปแล้วก็ปล่อยเขา แล้วเรารับ damage ทำไมเนี่ย อย่าตามเราดิ ไหนอย่าตามเรา อีหัวฟักทอง ไอหัวฟักทอง ยิง อ่า เราก็มาดูมานานะครับ ที่เขาให้มา ผมเพิ่งกดใช้ไป ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะฮะ ก็เหลือบานแบะนะ อันนี้สามร้อยใช่ไหม เพิ่มสามร้อย นี่เพิ่มห้าร้อย อยู่ในดันนี้ได้ยาวๆนะครับ ยาวจริงๆ อ้าว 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 หาเรื่องนี่อย่างเงี้ย อุ้ย โห เขาซัดเวลสี่แปดเลยนะ ขอยิงหนึ่งทีดิ ขอยิงที ยิงทีดิ <laughs> แจมด้านด้านๆเลย โอเค ปึ๊บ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  คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เอาไว้คร่าวๆเท่านี้ดีกว่านะครับ สำหรับการเก็บเวลเกมซิลเริ่มต้นนะฮะ ว่าเราควรจะไปไหน อันนี้เป็นอาชีพเมดนะ อาชีพอื่นมันก็คงไปคนละทางนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไร ก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ สวัสดีครับผม See you again ครับ